สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมเนาะวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายสายนะครับชุดหลังจากปล่อยชุดต่องวดไปยายเอาไอ้ไอ้ตัวอันนี้ไปนอนทับเลยนะยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออขับแล้วอันนี้
อ๋อไอตัวที่แอดมินจดให้น่ะ
เออ
เป็นไงเดิมเเนี่ย
มันเหมือนฝันน่ะ
มิดเลยเนี่ย
เฉยอยู่เฉยเนี่ย อยู่ว่าไงก็ไม่ว่า
อ๋อ เออเดี๋ยวบนบานไหมนะ
ก็บนเย็น บนบานกราบไหว้เย็นขอผูดขอให้เขาเขาฟันขอให้แน่นอน อ่าทำไมล่ะเลขสามตัวนี่ที่ออกก็ ขอให้ฉันขอให้มีคนมาหาก็บานเอาของมาให้อะไรก็บนบานทุกอย่าง
เออ
อย่างที่
เงียบกิ๊บ
มันก็อยู่อันเดียวว่า ว่า
อ๋อไอตัวที่แอดมินจดให้แปดศูนย์สามกับเจ็ดแปดนะเนี่ย
เออ
โอ้เอาเอานอนทับตั้งแต่ต่องวดนี้จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ฝันเลย
ไม่ฟังไม่บอกไม่อยู่
อ่าคือมีจิรีแทงมันนี่
ที่ว่า ว่า
เออ
ยังไงก็ไม่ยังไงเงียบจิ๊กอ่ะ
เออปกติยายจะนอนฝันดีด้วยเนาะ
ค่ะ
นี่จะอยู่อันนี้นี่
เออปกตินั่นมามาที่ไปต้องนอนนอนทับหรอกฝันเลยน่ะ
ฝันเลย
เออฝันเลยน่ะเนาะต่องวด
อันนี้มันไม่ฝันเลย
เออ
เงียบไปเลย
เออ โอ
อะไรก็เงียบห้มุนหวานอะไรมันก็เงียบ
ยังไม่อยากออกเลยนี่ยายเดี๋ยวนี้เนี่ย
อย่างเอ้ยอยู่นั่นแหละ
อยู่บนที่นอนนะเนี่ย
หมอนหัวหมอน
เอออยู่บนหัวหมอนน่ะเนี่ย
อ่า
โอ้หลายวันแล้วนี่สามสี่วันแล้วได้ยายเนาะ
เออ
ทับมาสามสี่วันแล้ว
แม่เอ
เออแปลกอยู่เนาะยายเนาะ
เออ
อืม กินข้าวหรือยังยาย
กินแล้ว
อืม
กินจะกี่ก็กินมา
อืมกินแล้วก็กินหมักอืม
<coughs> ก็นี่จิ เอาไงเอาก็นี่ไอ้
เรียก อาจารย์ท่านบอกมาเพิ่มเนี่ย
ก็ว่าหกหนึ่งหนึ่งหก
อ๋ออาจารย์ท่านบอกเพิ่ม
อืมหกหนึ่งหนึ่งหก
หกหนึ่งหนึ่งหกบอกนานยัง
เออ เมื่อวันก่อนนี่
อืม
ไปสองวัน
อ๋อ
อันนี้ก็เลย
ใช่
อยากอีกเลยอยาก เอวเววก็ว่า ศูนย์สามสี่ แกใครลองพูดเนี่ยศูนย์สามสี่
อ๋อแววแวว
อ่าเววเววได้ยินเนี่ยศูนย์สามสี่
ได้ยินศูนย์สามสี่
เออ
อ๋อได้ยินเสียงนี่ยาย
เออเสียงว่าศูนย์สามสี่ว่ะ
เออ
ยักษ์กับผีมันจะมาหลอกก็ว่า
พี่หัวร้อนแล้วยาย <laughs> พี่หัวร้อนแล้วยาย
เออ ผีหัวหลอนมันก็ว่าเออ บางทีก็ว่าไม่ได้บางทีมันมาบอกว่าว่าก็มันออกละ
เออ
ไม่รู้ไหม
ทุกที่มาตั้งใจบอกมันก็ออก
เออ
อืม
ศูนย์สามสี่
เออ
เออ
อืม
เออ
แล้วอาจารย์ที่บอกหกหนึ่งมาเนี่ยงวดก่อนท่านบอกสองสี่สามเอสามสี่สองสามสองสี่ใช่ไหม
สามสองสี่
สามสองสี
เอ่ อ
อืมท่านว่าอย่างไงยายสามสองสี่นะ
โอ้ยสั่งว่ายาวเองก็ไปได้แต่หลายมัน
เออ
จำไม่ได้
เออ
จำได้แต่หลายมันสามสองสี่
จำได้แต่ปลายสามสองสี่
อ่า
อืม แล้วอาจารย์เป็นอาจารย์องค์เดียวกันนี่ที่บอกมางวดรอบนี้
องเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อที่ท่านบอกหนึ่งหกนี่นะยาย
เออเออสันติทำ จะบวชเณรเขาปริวัติ วันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละ
อ๋อ
ที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ถ้าถูกแล้วก็มาช่วยทำบุญบุญเด้อ
อืม อืม
ที่ยี่สิบเจ็ด
อืมท่านจะทำบุญ
อ่าที่ทำบุญ
อืม
ยี่สิบเจ็ด หัวกัน
ท่าน ท่านบอกยังไงนะยายอันที่ว่ายายได้ยินสามสองสี่
บอกกับท่านไม่ได้บอกแล้วก็บอกก็ได้ยินแว่วแวว
อ๋ออันสามสองสี่งวดก่อนนะยาย
โอ้ เมื่อก่อนนะ
อืม
ก็ท่านก็พูด โอ้ยท่านพูดอย่างคือใกล้ท่านจีเราไอ้เจ้าหมายเลขโทรศัพท์ท่านอะ
เออ
มาหลายตัวสีก็มาหลายหลายวันนี่นะ
มันจำได้ไอ้สามสองสี่นี่นี่
เออเลยมาจำได้สามสองสี่
อื ม เออ
เออต้นมันน่ะมันจำไม่ได้
อืมท่านก็เลยบอกถูกแล้วก็มาทำบุญ
เออ เอออันว่าถูกต้องมาทำบุญเด้อ
อืม
อันอย่างนี้
เออ
ทำบุญวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละพรุ่งนี้มาลื้อนี่เลยเหรอ
อื มอ๋อ
เออเอออันนี้เขาว่า
อืม อืม
หกหนึ่งหนึ่งหก
งวดนี้ก็ว่าหกหนึ่งหนึ่งหกอื
เออ
ม
หกหนึ่งหนึ่งหก ไอ้เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อ่า
ท่านบอกสองตัวนี่ยาย
อืมสองตัวมีแต่สองตัว
เออหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
เออ
อื
หกหนึ่งก็เจ็ดเก้า
ม อืม
ทางก็ว่าคือกันมันเหมือนคือกันเนี่ยถูกหลักมาทำบุญเด้อ
ถูกแล้วก็ทำบุญเด้อ
เออที่ทำที่ทำบุญที่ที่ งานวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ ไปถึงวันที่เท่าไหร่นะหลงอีกแล้ว
อืม
วันที่เท่าไหร่
หลงอีกแล้ว
หลง
มันเป็นไรหรอกยาย
เออ
หกหนึ่งหนึ่งหกกับ เจ็ด
อ่า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ่า
อืมท่านบอกนานนะนี่ยาย
เมื่อวานก่อนเนี่ย
อืม
เว้นแต่เมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวใช่อัน องค์องค์เดียวกันก็ที่บอกสามสองสี่งวดก่อนเนี่ย
เออเดียวกันนั่นแหละ
อืมท่านองค์นี้ท่านท่านเคยที่ว่าองค์ที่จะสร้างปูดำใช่ไหมยายองค์เดียวกันไหม ใช่องค์ที่ท่านจะสร้างปูดำไหม
ไม่ใช่
คนละองค์เนี่ย
คนละองค์
อ๋อแต่องค์นี้ท่านก็เคยบอกแน่คือกันไหมยาย
เอาโอ้ใจอ้าว ไปฟ้าเบฟ้าบาทเบเจ็ดนะ
อ๋อฝาบาทเบอร์เจ็ดอันเจ็ดเก้านะนี่
อ่า อา
อื่ ม
อันนี้ท่านก็ว่ามาเจ็ดเก้าอีก
เออ ท่านก็บอกมาเจ็ดเก้าอีกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอีก
อ่าอันนั้น ไอ้อันที่ ที่ก่อนอย่างอาจารย์นั่นโด คนละอาจารย์อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี้
อื มคนละอาจารย์
อืมคนละอาจารย์
อืม แต่ว่าอาจารย์แม่นๆอาจารย์ที่บอกแม่นๆนี่มีอยู่สองสามองค์นี่ยาย มีไม่มีไม่หลายดอกเนาะ
เออมีสามมีสามองค์
เอออาจารย์ที่บอกแม่นๆมีอยู่สองสามองค์เนาะยายเนาะ
อืมสามองค์
เอออาจารย์ที่บอกประจำน่ะนะ
อืม อาจารย์ อาจารย์ ดอกอาจารย์มวยอาจารย์ จะตะพร
อืม
แล้วนั่นฉันก็คือแบบ
อืมยายชอบตัวไหนกันยาย ชอบตัวไหนอ่ะ
โอ้ยอยากให้ชอบเนี่ยแต่จะพิษไม่ชอบเนาะ
อืมไม่ชอบชอบแล้วมันจะพิษนี่ยาย
เออ อ่า
อืม
ชอบอยากจะพิษ
อืม
เอาเต็มเยอะเต็มเยอะข้างหลังข้างบนเต็มเยอะหลังบนเต็มเยอะ
เป็น อืมไม่ต้องซื้อหรอกยายงวดนี่ให้ เอฟ ซี เขาซื้อไปเผื่อมันออกสามตัวน่ะ
เออ
อืม แล้วที่ว่ายายยายได้ยินเสียงผีหัวหล่อนได้ยินเสียงคนพูดนี่ยาย
เอ อได้ยินมันจ้องมันพูดกันน่ะ
ฝันไหมน่ะหรือว่ายังไงน่ะ
ก็ไม่รู้คือกันแต่มันได้ยิน
อืมได้ยินเฉย
เออศูนย์สามสี่ เออ
ๆศูนย์สามสี่ อืม
ก็
ตลอด
ก็ไม่ตกสูงก็กำลังวันก็มีศูนย์มีสามมีสี่ละ
งงตรงกับกำลังวัน
อืม
อื
ไม่รู้
ม
ลองลองปะ
เออ พอดี
อืม
หลังจากที่ได้ยินเสียงก็เลยมาตรงกับไอ้กำลังวันศูนย์สามสี่
ก็ เออเออ
อืม เลขงามดีเด้ยายเนาะ
อืมก็ยังว่างานไอ้สามสี่ก็ซื้อสามมานานอยู่นะเคยซื้ออยู่มันก็ไม่ออกนะ
เออ
ไม่รู้มันจะออกก็ว่าไง
อืม
สามสี่ สองสี่เจ็ดอย่างตามจนทุกงวดมันก็ไม่ออก
เออนั่นก็สองสี่หกเกือบถูกเนาะยายเนาะ
โอ้ ย เหนื่อยขาดเสียเต็มเต็ม
อืมแล้วไอ้ตัวที่ยายเอาไปนอนทับอย่าเพิ่งเอาออกเด้อยายเด้อ
ออกออกยกวงไงกราบไหว้ทุกวัน
อืม
หมุนทุกวัน
ไม่ใช่หลังจากที่ยายบนบานนะวะเลยได้ยินเสียงแล้ววะแต่ไม่ฝันนะ ได้ยินเสียงในฝันหรือว่าได้ยินเสียงสดๆเลยน่ะ ฝันหรือยังหรือว่าได้ยินเสียง
ก็ไม่รู้ก็ได้ยินนะแว่ว
อืมจักฝันหรือไม่ฝันเนาะ
ๆอยากฝันหรือไม่ฝันนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรยินนะ
อืม
ศูนย์สามสี่
อืม
เออ
ฝันเห็นตาพ่อไหมล่ะงวดนี้
ยังไม่ฝันเลย
ไม่ฝันเลยนี่
อ่ะ
อื
ไม่ฝัน
ม
วันเห็นกระทงมันคือที่ถูก
แต่ว่า เออ
อืม
แต่ว่าก็แปลกด้วยเนาะยาย
อืม
ปกตินะยายต้องฝันเลยเนี่ยเนาะยายเนาะ
ต้องฝันเลยเนี่ยเออออกพูดสินี่คืนหนึ่งไปสองคืนต้องฝันเลยคิดถูกต้องฝัน
อืม อืม
นี่ไม่ฝันอย่างวะ
เออจะบอกพี่จะบอกถูกยังไงกับฝันน่ะเนาะยายเนาะ
เออคิดที่ถูกไงก็ฝันนี่ไม่ฝันเอาไปนอนทับมาฝันที่เอานอนทับคงจะฝันเห็นเด็กหน่อยเหมือนเห็นคนนั้นคนนี้คนนั้นมาหาหานี่ไม่มีเลยไม่มีใครมาหา
อืม
เงียบคิด
อืม
เออ
จักมันจะหมายความว่าไงเนาะจักมันอยู่แล้วหรือว่าไงเนาะยายเนาะ
แล้วก็มาจีกตัวนั่นที่เองนอนทับมันนั่น
เออ
ถูกหรือมันจะผิดเงี้ยก็ไม่รู้เรื่อง
อืม แปดศูนย์สามเนี่ยเนาะ
เออ
กับเจ็ดแปดนี่เหรอวะเนาะ
เออ
อืม
เอง อันนี้นั่นว่าศูนย์ เออแปดศูนย์เออแปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามอาจารย์บอกไว้ต่องวดกับเจ็ดแปด
เออ เออ ยายอยู่อย่างนี้เอง
เออที่เอาไปนอนทับมันนะ
เอ อแค่นี้ก็ ศูนย์ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
เออ
ก็เลขอาจารย์หนึ่งหกหนึ่งก็เจ็ดเก้า
เออ
หกหนึ่งหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่เนี่ย
เออ เออ
อืม
ลองไป
อืม เนาะ
คิดถูกก็อย่าว่ากัน
เออพี่ตู่ก็อย่าว่ากันเหมือนอาจารย์ท่านว่าเนาะ
เออคิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ
พี่ตู่ก็อย่าว่ากันอาจารย์ท่านพูดอย่างนี้ในใหญ่
เอออันถูกอันถูกก็มาทำบุญ
เออ
คิดถูกก็ไม่ว่ากันหรอกว่า
ถ้าถูกก็มาทำบุญพี่ตู่ก็อย่าว่ากันเนาะ
เออ เออว่าก็ถูกกันแหละไม่ว่าไง
เออท่านก็บอกถูกของท่านเนาะยายเนาะ
เออถูก
อืม
เอาไง
อ่ะเดี๋ยวคงสุดท้ายมาหายายใหม่เนาะเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ จะฝันไหมน่ะ
เออ ยังว่ะก็ถามฝันก็เดี๋ยวจะโทรไป
เออฝันดีเดี๋ยวค่อยโทรบอกเนาะยายเนาะ
เออยักมันมีเห็นไหน เห็นไหน ไอ้นั่นน่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่แล้วก็ความฝันของคุณยายนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรแอดมินนะคะเผื่อใครมีแนวทางดีๆ อยากจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ